สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะกับรถยนต์มือ 2 คัดสภาพเกรด A นะครับ วันนี้ก็นี่เลยนะครับ เป็น Revo 4 ประตูตัวเตี้ย Z Edition นะครับ ก็มีการปรับลดราคานะครับสำหรับพี่ๆออนไลน์เท่านั้นนะครับ ก็มีการปรับลดราคาลงมานะครับ บอกเลยว่าหายไป 30,000 บาทเลยครับพี่ๆ ใครที่กำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูตัวเตี้ย เลขไมล์เพียง 24,000 โลนะครับ 24,000 โลเองสำหรับ Revo คันนี้นะครับ เป็นตัว Z Edition รถปี 2021 นะครับ เป็นตัวเตี้ย 4 ประตูหน้าหล่อๆ แบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวสภาพตัวรถเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ส่วนรายละเอียดราคาเลขไมล์รุ่นย่อยผมขึ้นให้แล้วที่ข้อความด้านล่างนี้นะครับ คันนี้เป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับพี่ๆนะ ของแต่งเราจัดให้นะครับ เป็นล้อแม็ก4ล้อแบบนี้เลย ขอบ 18 นะครับ ออฟลึกๆ ออฟสวยๆนะครับ ไม่มีล้นนะครับ เพราะว่า Revo นะ มันมีโป่งซุ้มล้อที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ใส่ล้อแม็กมันก็ไม่ล้นนะครับ ยิ่งตัว Z Edition ต้องใส่แม็กนะครับ ยิ่งใส่แม็กยิ่งหล่อนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สีดำเงานะครับ ดูครับสีเดิมโรงงาน เงาวิ้งวิ้งเลยโคมไฟหน้าเป็นหลอดฮาโลเจน reflector นะครับ ยังไม่เป็นไฟตัวท็อปเนาะ เพราะตัวนี้เป็นตัว Entry ตัว Z Edition ตัวเริ่มต้นเลยนะครับพี่ๆนะ ถ้าอยากได้ไฟตัวท็อปยังไงมาคุยกัน มันมีการ เพิ่มเติมตังค์นิดๆหน่อยๆนะครับ เบิกเป็นไฟตัวท็อปของแท้มือหนึ่งใส่ให้ได้ด้วยนะครับสำหรับออปชั่นเสริมนะ ที่ทางร้านเราจัดให้นะครับ โอเค นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับกระจังหน้าก็เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับ ฝากระโปรงดูครับสีสวยใสๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์เดี๋ยวเรามาดูกันท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ชมท้ายคลิปนะ นี่เลยครับ รอบคันกันก่อนนะครับล้อแม็กนะครับขอบ 18 อย่างที่บอกไปนะครับลายเวลนะ สวยๆแบบนี้เลยพร้อมยางแบบยางใหม่นะครับ เป็นยาง ของ อะไรอะ Super T 9000 เลยนะตัว Super T 9000 ขอบ 18 สเปคยางครับ 2 6 5 40 R18 นะครับ ก็แบบหนาๆ แล้วก็บางๆนะเขาเรียกอะไรกว้างๆแล้วก็แก้มเตี้ยประมาณนั้นนะครับ ยางขอบกว้างแก้มเตี้ยนะครับ หล่อลงตัวแน่นอนสำหรับ Revo นะ ถ้าใส่ Revo หล่อลงตัวแบบนี้เลยนะครับนี่ครับด้านท้ายก็มีการโหลดให้แล้วนะครับเป็นการรองกล่องโหลดนะครับพี่ๆนะ ไม่ได้มีการถอดแหนบดึงแหนบใดๆทั้งสิ้น ใส่กล่องโหลดนะครับ มันก็ถ้าใครไม่ชอบแบบโหลดก็สามารถเอากล่องโหลดออกได้ แล้วก็จะใส่สาลงสาแหลกกลับได้เหมือนเดิมนะครับ มาดูภายในกันนิดนึงนะครับ จะสวยแค่ไหนนะคันนี้นะ นี่เลย เลขไมล์เพียง 24,000 โลนะครับ นี่ 24,900 อ่ะ 25,000 โลแล้วกัน ผมตีให้แบบนี้นะครับนะ กลมๆไป เครื่องเล่นเชื่อมต่อบลูทูธได้ Android Auto ได้นะครับ Apple CarPlay ก็ได้นะครับ มีหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับ สวยๆ แบบนี้เลย นี่ครับไปราคานะ ฟรีดาวน์นะครับคันนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณนี้เลย 10,500 นะครับ72 งวด ถ้า 84 งวดไม่ถึง 10,000 บาทนะครับ ผมต้องบอกแบบนี้ 4 ประตูฟรีดาวน์ผ่อน 84 งวดไม่ถึง 10,000 บาทนะครับ เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ manual มี Eco Mode Power Mode ยังอยู่นะครับสำหรับโฉมนี้นะ ยังมี Eco Mode Power Mode นะครับ นี่เลยพวงมาลัยสภาพสวยใสแบบนี้นะครับ ไม่มีแค่ว่ายังไงอะรอยการใช้งานนะครับ แทบจะไม่มีเลยนะครับ ดูครับนี่ สภาพสวยแอร์แบ็กมี 3 ใบครับ 1 2 แล้วก็ที่หัวเข่าด้านล่างอีก 1 ใบนะครับ นี่เลย ตรงนี้ครับแอร์แบ็กนะ ความปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับโตโยต้าจัดเต็มให้นะครับ กระจกทุกอย่างเป็นปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับกุญแจก็เป็นรีโมทนะครับ เดี๋ยวมาดูเบาะหลังกันบ้าง รีโวนะครับ ตั้งแต่วีโก้รีโวนะ ผมบอกเลยเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่นั่งสบาย ด้านในกว้างนะครับ ยิ่งวีโก้นะ กว้างกว่ารีโวอีกนะ ถ้าให้ผมเทียบนะครับ ส่วนตรงนี้เอาลงได้ไหม เป็นที่พักแขนนี่ครับ เป็นที่พักแขนนะ วางแก้วเยติได้ 2 ใบนะครับ แอร์หลังมีไหมไม่มีนะครับพี่ๆนะ แต่ห้องโดยสารมันแค่เนี้ย ยังไงก็เย็นชุ่มฉ่ำทั่วทั้งคันแน่นอน ยิ่งโตโยต้านะ ผมบอกเลยเรื่องแอร์ไม่ต้องห่วงครับ เย็นฉ่ำนะ ใครที่ใช้โตโยต้าอยู่จะรู้ดีนะครับ เรื่องแอร์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย โคตรเย็นนะ เปิดเบาๆก็เย็นแล้วนะครับ ส่วนเบาะเป็นเบาะผ้าลาย เขาเรียกอะไร ลายยังไงไม่รู้นะ แต่ก็สวยนะ มันดูพรีเมียมนะมันเป็นลายเส้นๆแบบนี้นะครับพี่ๆนะ ทางโตโยต้าเคลมไว้ว่าเบาะที่เป็นเบาะผ้าของเขาเนี่ย ไม่อมความร้อน อันนี้จริงเท็จไม่รู้นะครับ <laughs> ไปทดสอบกันเองนะครับ ซื้อไปทดสอบกันได้นะครับพี่ๆนะ สำหรับรีโว4ประตูคันนี้ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับพี่ๆนะ สวยใสเลยเนี่ยครับ ด้านหลัง โลโก้ Z Edition เป็น Gen 2 นะครับ โลโก้ตัวนี้เป็น Gen 2 นะ ถ้า Gen แรกมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ดูนี่เลย ท้ายสวยใสแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะ หัวใจหลักสำคัญจะสวยเหมือนตัวรถรอบคันหรือเปล่าไปชมกันครับ โอเคครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อเลยครับพี่ๆนะ ห้องเครื่องนี่อย่างที่บอกไปว่าสวยใสแน่นอนไม่แพ้กับภายนอกแน่นอนครับกล่อง ABS นะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ทุกอย่างสวยใสไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มไม่มีรั่วไม่มีแกะไม่มีการไข ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ แบตเตอรี่ไฟมาเต็มนะครับ เช็คให้แล้วเรียบร้อย หัวนน็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ แผ่นความร้อนใต้ฝากระโปรงดูนะครับ ขอบตรงนี้ยังเหลืองอยู่เลยนะครับพี่ๆนะ นี่คือสภาพเดิมโรงงานจริงๆนะครับ ก่อนออกจากร้านนะครับ เรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเช็คระบบไฟให้ทั้งหมดนะครับ และแน่นอนครับ ถ้าเป็นรถปีใหม่ๆ แบบนี้นะครับ เรามี warranty ร้านให้นะครับ warranty ศูนย์ก็เหลือนะครับพี่ๆนะยังไงก็ลองมาดูได้นะครับ warranty ศูนย์ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ 5 ปีเลยนะ กับ 100,000 โล 5 ปีกับ 100,000 โล ส่วน warranty ร้านนะครับ 6 เดือนหรือ 10,000 โล อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ดูครับสภาพโคตรสวยนะโคตรซิ่งเลยนะครับสำหรับรีโวคันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหา4ประตูตัวเตี้ยหล่อๆแบบนี้ครับมาได้เลยนะครับ ที่ PATIPAT ออโต้นะครับ มาดูตัวจริงมาทดลองขับกันนะครับ บอกเลยว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับกระบะ 4 ประตูตัวเตี้ยแบบนี้นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์มาได้นะครับ มาคุยดูก่อนนะครับ มาดูตัวจริง มาถามเรื่องเอกสาร ผมออกได้ไหม ผมต้องใช้เอกสารอะไรผ่อนเท่าไหร่ดาวน์เท่าไหร่นะครับ แต่ต้องบอกตอนนี้นะครับในคลิปนี้นะฟรีดาวน์ถ้า 84 งวดผ่อนไม่ถึง 10,000 บาทนะครับสำหรับกระบะ 4 ประตูสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ